รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนกับผมหมอกทศพรครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในทุกสัปดาห์นะฮะโดยในสัปดาห์นี้นะฮะหมอกพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนะฮะบอกได้คำเดียวนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เที่ยวไปสนุกไปนะครับ ผมแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันหมอกให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ
ผู้ใช้รถนะฮะก็หันมาใช้แก๊สโซฮอล์นะฮะมี แก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์91นะฮะแต่ฐานะของเราเนี่ย เรามี แก๊สโซฮอล์ E20 ไว้รองรับนะฮะผู้ใช้บริการนะฮะเราเป็นเจ้าแรกของจังหวัดชุมพรนะฮะ เพราะ ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหัน มาใช้แก๊สโซฮอล์เพื่อจะได้ประหยัดพลังงานนะฮะก็ขอให้ ชาวไทยนะฮะทั่วประเทศร่วมกันรณรงค์นะประหยัดพลังงานนะโดยหันมาใช้พลังงานทดแทนนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์95นะแก๊สโซฮอล์91หรือแก๊สโซฮอล์ E20 นะเพื่อ ร่วมกันประหยัดพลังงานนะแล้วก็ ใช้พลังงานอย่างประหยัดนะแล้วก็ร่วมกันลด โลกร้อนครับผม
สำหรับการเดินทางของในหมอกในครั้งนี้ทั้งหมดที่จังหวัดชุมพรนั้นนะครับ โดยเริ่มจากการพาไปเยี่ยมชมสวนส้วมนายดำ จากนั้นก็ไปต่อกันที่สวนลุงนิน พืชคอนโด 9 ชั้น และปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆ กับโครงการลูกโลกสีเขียว ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับการเดินทางของในหมอกไปยังสวนส้วมในดำในครั้งนี้นะครับ ในหมอกของเราก็เลือกที่จะใช้เส้นทางกรุงเทพ สุราษฎร์ ภูเก็ต ก็จะเห็นป้ายที่โดดเด่นอยู่ทั้งสองข้างทางครับ ซึ่งก็ใช้ระยะทางไป 531 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้หมอกก็พาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและสถานที่ท่องเที่ยวของเราในวันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนในดำนะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรเลยแต่ว่าจะมีอะไรแปลกอะไรดังพร้อมแล้วไปลุยกับหมอกเลยครับ พี่พงศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้หมอกก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่พงศักดิ์นะครับเจ้าของสวนในดำนะฮะเมื่อกี้หมอกยังไม่บอกคุณผู้ชมเลยครับพี่พงศักดิ์ว่าที่สวนในดำแห่งนี้มีอะไรเป็นพิเศษที่แตกต่างจากที่อื่น
เดี๋ยวหมอก็คอยดูแล้วกันว่าเป็นอะไร
ได้ครับ
นะครับอาเชิญครับ
นี่มาแล้ว ตึงตึง ตึงตึง
อันนี้ที่นี่เรียกว่า
หน้าตาแปลกมากเลย
ก้อนทองครับ
ก้อนทองนะฮะ
ครับ
และอันนี้นะฮะ
อันนี้เอาไว้บริหารกล้ามเนื้อมือ <laughs> สำหรับคนที่ก็เรียกข้อเอ็นยึดอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย ที่นี่เขาเสิร์
นั่งขยำได้นั่งขยำได้
ฟกันด้วยอุนจิอะฮะ กับอะไรเนี่ยโถส้วม
<laughs> ครับอันนี้เป็นกาก้อนทองนะครับ
อะ กาก้อนทองนะครับ
นะเขาบอกมาจิบฉี่ที่สวนในดำ
ผมถามพี่พงศักดิ์หน่อยครับว่าจริงๆแล้วสวนในดำเนี่ยเขาดังเรื่องอะไรฮะ
ก็เรื่องส้วมนี่แหละครับ
เรื่องส้วม
ครับ
เฮ้ยทำไมถึงดังเรื่องส้วมอะครับ
ที่นี่เป็นสุดยอดส้วมของประเทศ
อ๋อเป็นสุดยอดส้วมของประเทศนี่ ชาโถส้วมนะฮะ
ร้อนนะครับร้อนโอ้โห เป็นไงครับหอมดีไหมครับ
<laughs> ผมก็ว่าดีนะฮะต้องถามพี่พงศักดิ์ครับได้ไอเดียนี้มาจากไหนผมชอบมากๆเลย
คือที่สวนในดำเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นเมืองส้วมไปแล้ว
เมืองส้วมเหรอฮะ
ครับเป็น Toilet City คือทุกอย่างเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับส้วม
อ๋อ ครับผม
เนื่องจากว่าเราพยายามจะมีเรื่องราวว่าต่อไปสวนในดำเนี่ยจะต้องเป็นที่ปลดทุกข์แห่งความสุข
อ่าฮะ
นะครับซึ่งมีบรรยากาศอะไรโอ้โหดีมาก
ครับผม
ซึ่งถือว่าในเวลานี้ส้วมไทยเรามาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกละ
โอ้โหสุดยอดจริงๆและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับพี่พงศักดิ์ยังเป็นทูต
ครับ
เกี่ยวกับส้วมด้วย
ครับ
อันนี้ใครเป็นคนแต่งตั้งยังไงครับ
จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
โอ
แล้วก็ที่สวนใน้ดำก็เป็นโรงเรียนส้วมของประเทศด้วย
โอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมรบกวนพี่พงศักดิ์พาไปดูนะครับว่าส้วมแต่ละแบบเป็นอย่างไรและโรงเรียนส้วมของเราเป็นยังไงได้ไหมครับ
ได้ครับ
พร้อมไหมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับแต่ก่อนไปขอนิดนึง
ครับเชิญครับ
มาถึงส้วมแรกของเรากันแล้วนะครับผมมีชื่อว่า ส้วมคุณชาย
ครับ
นะต้องถามพี่พงศักดิ์ครับว่าทำไมชื่อส้วมคุณชายครับ
ส้วมนี้เป็นส้วม ตัวแรกของสวนในดำเมื่อ
ตัวแรกเลยฮะ
เป็นสร้างเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราก็บูรณะ
ครับ
มีการบูรณะมาเรื่อยๆ
เอาขอดูส้วมเด็กหน่อยส้วมเด็กอยู่ตรงไหนพี่
เชิญครับ
เอาอยู่ใกล้ๆเลยฮะ
ครับอยู่ใกล้ๆครับ
มาดูส้วมเด็กกัน นี่สุขาคุณหนู
นี่ครับ
โอ้ย <laughs> น่ารักมากๆเลยนะฮะนี่ คุณผู้ชม สำหรับน้องน้อยๆนะฮะ โอ้ย พี่พงศักดิ์เดียวครับ โอ้ย ส้วมอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่บนนู้นนะครับ
โอ้ อันนี้จะไม่ไหวแล้วนะครับพี่อยู่ข้างบนอีกฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าครับเขาถึงบอกว่าอุนจิหดตดหายไปครับพี่
ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ บอกได้คำเดียวครับว่าบรรยากาศดีมากๆครับได้มานั่งในห้องน้ำนะครับห้องอุนจิหดตดหายนะครับชมบรรยากาศแล้วก็ บอกได้คำเดียวครับ ความสุขมากๆ สวยยอดไปเลย พี่พงศักดิ์ครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วอยากจะมาเที่ยวที่สวนในดำนะครับสามารถมาได้อย่างไรมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
ครับ ครับสวนในดำตั้งอยู่บนถนนเอเชีย 41 กิโลเมตรที่
ครับ
54 นะครับถ้าสนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 0896520732 ครับ
ครับผมและนี่ก็คือการท่องเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนะครับวันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณพี่พงศักดิ์มากๆเลยที่มาร่วมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับส้วมให้กับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับพี่คร
สวัสดีคัรับ
บ มาอีกแล้วพี่อีกสักส้วมแล้วกัน
ครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย จากสวนส้วมในดำเราก็เดินทางไปต่อกันเลยนะครับ ที่วัดสวนลุงนิน ซึ่งก็ขับรถเส้นทางตรงไปเพียงอีก 6 กิโลเมตร จะมีป้ายข้างทางเขียนว่าสวนลุงนิน แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับ
There's people talking, they talk about me. They know my name, they think they know everything, but they don't know anything about me.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาเที่ยวกันต่อเลยนะฮะเรายังอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับถ้าเกิดว่าเวลาเรามาจังหวัดชุมพรนะฮะคุณผู้ชมถามถึงคนที่ชื่อว่าสมบูรณ์ศรีสุบัติเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าถามเกษตรกรที่นี่นะครับว่าสวนลุงนินคือใครบอกได้เลยนะครับว่าเกษตรกรที่นี่ต้องร้องอ๋อแน่นอนเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรตัวอย่างนะครับที่มีการปลูกพืชคอนโด9ชั้นโอ้โหพืชคอนโด9ชั้นเป็นอย่างไรน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงกันครับคุณลุงนินสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บโอ้โหกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เลี้ยงปลาครับให้อาหารปลาครับ
กำลังเลี้ยงปลาอยู่เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างหมอกนี้ก็คือคุณลุงนินนะฮะซึ่งถ้าพูดถึงลุงนินเนี่ยเกษตรกรทั้งชุมพรรู้จักแน่นอน
ครับ
นะครับผมแต่ผมต้องถามคุณลุงนินนิดนึงครับเมื่อกี้ผมเกริ่นกับคุณผู้ชมว่า พืชคอนโด9ชั้น
ครับ
คืออะไรครับสงสัยมากเลย
ก็ปลูกพืชในเนื้อที่น้อยๆแค่17ไร่ของลุงนินนี่แหละทีนี้จัดลำดับชั้นตามภาษาของลุงนินเพราะว่าที่เราน้อยมากแล้วก็ปลูกไปหลายอย่างจนบอกไม่ถูกแล้วว่าเราปลูกอะไรไว้บ้างเพราะนั้นก็เริ่มจัดลำดับชั้นเลย
ครับ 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 อ๋อ ครับ
จากชั้นที่1ที่2ที่3ไปเรื่อยๆจนทั้งหมดมี9ชั้น
มี9ชั้นอันนี้พูดยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผม
ครับ ครับยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับ
รบกวนลุงนินพาไปดูเลยแล้วกันนะแต่ละชั้นแต่ละชั้นกันนะพร้อมไหมครับ
ใช่ครับได้นะแต่ละชั้นนะครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับไป
We are the chipmunks, chipmunks are we. We live in the woods, a happy family. We sing and we dance, we dance and we play. So come along and join the fun every single day. Oh, we are the chipmunks, chipmunks are we. We
โอ้ย
โอ้เก่งนี่ <laughs> หลุด
เว้ย โอ้ยคุณลุง
เอาไม่ได้
มันสูงครับอันนี้คือพืชชั้นที่
ครับ
4
ชั้นที่4ครับส้มจี๊ดครับ
โอ้ส้มจี๊ดที่เขาบอกว่ากินแล้วมันจี๊ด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 ใช่ไหมฮะ
ครับเนี่ยเปรี้ยวจี๊ดๆครับมันแทนมะนาวได้อย่างดี
เปรี้ยวจี๊ดเลย เหรอ
มีวิตามินซีเยอะนะ
โอ้เมื่อกี้โดดตั้งไกล
ครับ นั่นน่ะสิทีนี้
ทำไมลุงไม่ให้ผมเก็บลูกนี้ล่ะ
We are the chipmunks, chipmunks are we. We live in the woods, a happy family. We sing and we dance, we dance and we play. So come along and join the fun every single day. Oh,
และนี่ก็คือพืชชั้นที่ 9 นะครับต้นยางนา
ครับ ครับ
นะครับเป็นไม้ที่สูงและต้นใหญ่มากๆเลยแต่ว่าเรื่องราวของสวนลุงนินยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย
ครับ ครับ
ลุงนินจะทำอาหารให้พวกเรารับประทานกัน
ครับ
นะครับเมนูมาจากอะไรบ้างครับลุงนิน
ก็เดี๋ยวเราจะเอาพืชผักในสวนของเราเนี่ยซึ่งอยู่ในพืชคอนโด9ชั้นของเราเนี่ยมาทำอาหารเลี้ยงพวกเรากันวันนี้เช่นผักกระเฉดผักคะน้าผักอะไรตามในสวนของเรามีทุกอย่างเดี๋ยวพาไปดูได้เลยครับ
ผักกระเฉด ครับผมเมนูยังอุบไว้ก่อนแหมไม่ยอมบอกด้วยนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้อาหารก็เสร็จหมดแล้วนะครับโอ้โหไม่คิดเลยว่าลุงนินเนี่ยดูท่าทางทำอาหารในพ่อครัวเก่าป่ะครับ
ครับ
เป็นพ่อครัวเก่าด้วย
ครับเราเคยจบสุขาภิบาลอาหารและก็เคยเป็นกุ๊กให้กับไพวันลูกเพชรมาก่อนที่
โอ้โห
ภัตตาคารคนเห็นที่ปิ่นเกล้านู่นน่ะสมัยก่อนนู้นนะครับ
โอ้โหนานมาแล้วนะครับเมนูของเรานะครับก็ได้มาจากสวนลุงนินทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักชั้นที่
ครับ ครับ ครับ
1อันนี้เป็นผักชั้นที่3นะครับโหเรียกได้ว่าเมนูน่ารับประทานทุกเมนูเลยนะตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารเลยแล้วกันครับ
ครับ
โอ้โหลุงนินบอกได้คำเดียวว่าอาหารอร่อยมากๆเลยนะครับเป็นอาหารที่ เราปรุงขึ้นจากวัตถุดิบภายในสวนของเรา
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจจะมาแบบเจอทริปแบบหมอกเนี่ยสามารถติดต่อลุงนินได้ยังไงบ้างครับ
ก็ในเบอร์ที่ใช้อยู่ก็คือ 0874660596 นะครับแล้วของเราก็เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับที่นี่เป็นโฮมสเตย์ด้วยเพราะฉะนั้นเหนื่อยนักพักสวนลุงนินเชิญสิครับมาพักกับเราที่นี่2
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
วัน 1 คืนจะเราจัดอาหารให้3 มื้อนะครับพักกับเรา2
ครับ
วัน 1 คืนเข้าคอร์สเรียนรู้กับเราด้วย
ครับ ครับคุณลุงนินขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับช่วงต่อไปช่วงเที่ยวนี้มีสาระนะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธนาคารต้นไม้นะครับบุคคลที่เราจะไปเจอต่อไปนะครับบอกได้เลยท่านเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าจะเป็นใครและที่ไหนนั้นไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีสาระสนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หลังจากอิ่มกันแล้วกับสวนลุงนินนะครับในหมอกของเราก็จะพาไปต่อกันเลยนะครับกับโครงการลูกโลกสีเขียวธนาคารต้นไม้ที่อำเภอละแมโดยใช้ระยะทางประมาณ40 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเที่ยวนี้มีสาระในวันนี้นะฮะหมอกพาคุณผู้ชมมาพบกับนักอนุรักษ์ท่านหนึ่งนะครับท่านมีชื่อว่าสวัยแสงสว่างนะครับเมื่อปี 2532 นะครับจังหวัดชุมพรได้ถูกพายุเกเข้าถล่มนะครับและนักอนุรักษ์ท่านนี้นะครับท่านมีแนวความคิดในการเชื่อมโยงงานเข้ากับงานอนุรักษ์นะครับเพื่อปลดหนี้ให้กับคนในท้องถิ่นภายใต้โครงการธนาคารต้นไม้นะครับซึ่งเก็บดอกเบี้ยเป็นความร่มเย็นของโลกใบนี้โอ้โหโครงการนี้น่าสนใจมากๆเลยแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นพี่เขารอเราอยู่แล้วครับ พี่สวัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งมานี่เลยครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่สวัยเนี่ยเป็นผู้จัดการธนาคารต้นไม้คนแรกของโลก
ครับ
นะครับต้องถามก่อนครับว่าที่มาที่ไปของธนาคารต้นไม้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับก็จากประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับที่
ครับ
บ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
เมื่อปี 2505 เนี่ย
ครับ
พายุแฮเรียตถล่ม
ครับ
แล้วก็บ้านเรือนเสียหายผู้คนล้มตายหลายพันคนนะครับแต่ว่าที่บ้านนี่นะครับ
อืม ครับ
เราดูแลป่าชายเลนแล้วก็ปลูกต้นไม้แซมไว้ในสวนมะพร้าว
ครับ
ทำให้พายุเนี่ยไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้
อืม ครับ
นะครับเราก็เลย มีมาตรการในการฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกร
ครับ
โดย ส่งเสริมให้มีการปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นเนี่ยแซมในพืชเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะแซมในสวนปาล์มสวนยาง
ครับ อืม ครับ
สวนผลไม้สวนกาแฟนะครับนะเมื่อปลูกไม้เนี่ยเพื่ออะไรครับหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ปลูกเอาไว้ให้พี่น้องเนี่ยเป็นการออมเหมือนกับการออมเงินนะครับนะปลูกเสร็จก็มาฝากไว้กับธนาคารต้นไม้
ครับ เหมือน อ๋อคือปลูกไว้ที่ของตัวเอง
ครับผม ครับ ในที่ดินของตัวเองแล้วก็ที่ชุมชน
แล้วก็มาฝากไว้กับธนาคารต้นไม้
ไว้กับธนาคารต้นไม้และปัจจุบันเนี่ยนะครับธนาคารเริ่มจ่ายดอกเบี้ยให้กับคนปลูกต้นไม้
ครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยเราทดลองจ่ายเราจ่ายจริงเลยปีนี้เนี่ย
ครับ
จ่ายต้นละ50 ตังค์เพราะนั้นนะถ้าสุดหล่อปลูก1,000
อืม
ต้นนี่
ครับ
วันนี้เราจะจ่ายดอกเบี้ยให้500 บาท นะครับ
อืม
และปีหน้าดอกเบี้ยเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
อันนี้เรียกว่าการปลูกต้นไม้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยจากการฝากต้นไม้
สุดยอดเลยนะครับผมแต่พูดอย่างนี้เนี่ยยังคงไม่เห็นภาพนะครับต้องรบกวนพี่สวัยนะครับพาไปลงพื้นที่จริงๆเลยว่าธนาคารต้นไม้ภาพจริงเป็นยังไง
โอเค
นะพร้อมยังครับ
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับไป
ไปกันเลยครับ ในการที่เราจะส่งเสริมพี่น้องปลูกต้นไม้ในที่ดินของตนเองและก็ชุมชนเนี่ยเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะไม้ยืนต้นตามที่ในหลวงได้ทรงแนะนำนะครับ
ครับ ครับ
ให้ประสบนิกรหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยปลูกนะครับ
ครับผม
ซึ่งในโครงการเนี่ย ก็มีการปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ปลูกแล้วเนี่ยก็ออมไว้
ออมไว้ก็คือ
นะครับ ก็มีการประเมินมูลค่า
เก็บ ครับ
นะครับเมื่อปลูกปุ๊บเนี่ยเราจะมีการประเมินมูลค่าต้นไม้ในขณะที่ยังมีชีวิต
ครับ ครับ
เมื่อประเมินโดยการไปวัดต้นไม้จากพื้น
ครับ
ขึ้นมา130 เซน
ครับ
แล้วก็วัดเส้นรอบวงนะครับเราก็จะทราบว่าต้นไม้ต้นนี้นะมูลค่าเท่าไหร่
อืม ครับผม
เสร็จแล้วเมื่อทราบปุ๊บเนี่ยเราก็มาบันทึกฝากไว้ในสมุ
ครับ บันทึกเก็บเอาไว้
ดธนาคารต้นไม้
ต้อง
ก็เหมือนเอาเงินไปฝากแบงก์นะครับ
ครับผม และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยากจะเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้เนี่ยสามารถติดต่อได้อย่างไรหรือว่าหาข้อมูลได้ยังไงบ้างครับพี่สวัย
ครับพี่น้องสามารถที่จะติดต่อที่ธกส.สาขาใกล้บ้านนะครับโดยการรวมกลุ่มกันในชุมชนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
สัก 20-30 คน
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัวแทนมีคณะกรรมการธนาคารต้นไม้
ครับ ครับ
ไปยื่นที่ธกส.
ครับผม
นะครับธกส.ก็จะมีทีมวิทยากรที่เรากระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ไปประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวขั้นตอนการจัดตั้งธนาคารต้นไม้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้
อืมครับผม ครับ ครับ
นะครับ
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สวัยมากๆนะครับที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้แต่นิดนึงนะครับอยากจะรู้จริงๆนะครับว่ายอดทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ที่ธนาคารต้นไม้ที่บ้านพงกุล
ครับ
รวบรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
25,668 บาทนะครับ
26 ล้าน
ครับ นี่ของสมาชิก 85 ราย
โอ้โหสุดยอดมากๆ
ต้นไม้ 13,000 กว่าต้น 13,000 ต้น
13,000 กว่าต้นเป็นทรัพย์สินรวมกัน
ครับมูลค่า
26ล้านนะครับ
ครับอยู่ในสมุดใน26 ล้าน
โอ้โหถือเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สวัยจริงๆเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปท่องเที่ยวของเราในสัปดาห์นี้ที่จังหวัดชุมพรนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นสวนนายดำหรือว่าสวนลุงนินนะฮะทริปนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าสบายตัวมากๆเลยนะครับเชื่อได้เลยนะฮะว่าคุณผู้ชมก็คงจะสนุกสนานกันอย่างเต็มที่รวมไปถึงสาระดีๆที่หมอกนำมาฝากนะครับกับโครงการธนาคารต้นไม้นะฮะถือได้ว่าเป็นโครงการดีๆที่ช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยของเราไว้นะครับและทริปนี้นะฮะหมอกเดินทางไปเท่าไหร่นะครับสามารถตรวจสอบได้เลยครับ
สำหรับการเดินทางของในหมอกในครั้งนี้ทั้งหมดที่จังหวัดชุมพรนั้นนะครับ โดยเริ่มจากการพาไปเยี่ยมชมสวนส้วมนายดำ จากนั้นก็ไปต่อกันที่สวนลุงนิน พืชคอนโด 9 ชั้น และปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆ กับโครงการลูกโลกสีเขียว ซึ่งรวมระยะทางทั้งหมดแล้วเป็นระยะทาง 577 กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปเพียง 72 ลิตรเท่านั้นเองครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าที่หมอกพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่สวนลุงนินนะครับเขาปลูกพืชคอนโดทั้งหมดกี่ชั้นใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับ ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้านะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปต่อเลยกันที่จังหวัดระนองนะครับบอกได้คำเดียวว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราไม่ธรรมดาแน่นอนแหมเสียดายมากๆเลยสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังใช้บริการห้องส้วมที่สวนในดำแห่งนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมีเพลงเพราะๆมาฝากกันนะครับหลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา
ทำให้ใจเธอนั้นอ่อนล้าลงบ้างไหม ถามฉันด้วยความรัก
<laughs> น้องน้อยๆนะฮะก็จะมีอ๋อเข้าได้เลยนะครับ
มีเด็ก
ไอ้ยา เห็นไหมคุณผู้ชม